เดี๋ยวไปเอาภาพตลาดก่อนเลยแล้วกันนะครับพี่
เอาเลยเอาเลยเอาขึ้นสไลด์มาเลย
โอเคนะครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับก็ วันนี้ก็ยังเป็นภาพ เดิมๆอยู่นะครับเพราะว่าวิวของตัวตลาดนะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของ movement แล้วก็โทนนะครับไปจากเดิมนะครับ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับตัวของตลาดนะครับในเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าภาพมันจะเป็นไซด์เวย์นะครับแล้วก็ช่วงครึ่งหลังนะครับตั้งแต่ ปลายเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับตลาดจะขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่ารอยเดิมที่เราตามอยู่แล้วก็ในเรื่องของ seasonal นะครับ seasonal คืออะไรนะครับก็คือ
อย่างนี้แปลว่ามันไม่หลุด1580
การ
70แล้วนะ
1,570 ใช่ไม่หลุดครับคิดว่าไม่หลุดคิดว่าไม่หลุดนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเนี่ยเต็มที่ถ้าถอยแรงอีกสักทีนึงก็น่าจะเป็นการยกจุดต่ำเนี่ยสูงขึ้นนะครับอาจจะไม่เห็นโลนะครับในช่วงปลายเดือนแล้วก็
นะ อืม อืม อืม
ต้นเดือนมิถุนาดีดแรงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ซึมลงจนถึงปลายเดือนมิถุนาหลังจากนั้นก็จะเป็นการแรลลี่ละสำหรับชุดที่รออยู่นะครับซึ่งก็น่าจะมาจากในเรื่องของ
อืม
ตัวเลขเงินเฟ้อเริ่มจะคุมอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมานะครับรวมไปถึงเรื่องของโฟนะครับกระแสเงินจากต่างประเทศที่เคยเข้ามาแล้วหยุดไปในช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นแรงมันก็จะกลับมาเรียกว่าเข้าซื้อในตลาดหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่งครับผม
นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเยอะนะอาจจะเห็นตัวเลขดีขึ้นนะ
เพราะฉะนั้น ตัวเลขท่องเที่ยวยังไม่ได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่า ช่วงไตรมาส 2นะครับถึงไตรมาส 3เนี่ยมันไม่มีจีนเพราะฉะนั้นไอ้ที่ดีจริงๆเนี่ยมันต้องรอไตรมาส 4กับไตรมาส 1ปีหน้าเลยซึ่ง
อืมอืม
เราเลย timing มาหน่อยนะครับแต่ถ้าจีนเนี่ยกลับมาเปิดประเทศเนี่ยไอ้ตรงนั้นอาจจะดีแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะยังจะไปเปิดอีกทีนึงเนี่ยปลายปีหรือต้นปีหน้าเลยพี่เพราะว่าเขาต้องคุมในเรื่องของโควิดนะครับอีกพักใหญ่นะครับอีกพักใหญ่ซึ่ง
อืมอืม
ตัวของตลาดนะครับตลาดเนี่ยก็มองว่าตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่ไซด์เวย์แล้วก็รอในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะมีธีมเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยเป็นธีมหลักนะครับถ้าเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อผ่านจุดพีคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นดอกเบี้ยค่อยๆขยับขึ้นไม่ได้มีเรื่องของความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยตัวเลขต่างๆจะกลับมาดูดีขึ้นเพราะว่าฐานที่สูงของการขึ้นราคา <laughs> ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้บริษัทมันกลับมามีกำไรดีกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้พี่
แล้วข่าวร้ายมีไหมที่ต้องตามอ่ะ
ข่าวร้ายปีนี้ไม่มีนะครับพี่เพราะว่าถ้าผ่านในเรื่องของตัวสงครามไอ้ ยูเครนกับรัสเซียไปเนี่ยมันไม่มีเรื่องร้ายกว่านี้แล้วครับพี่
โอเคโอเคก็คือตอนนี้คือรอข่าวดีแล้วว่าง่ายจะออกตัวเลขมายังไงเท่านั้นเองนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ตัวเลขเนี่ย
โอกาส โอกาสหลุด
แย่ได้พี่เพราะว่าตลาดมันมองแย่อยู่แล้วไงครับแต่พอออกมาแล้วแย่น้อยกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยอันนั้นมันจะกลายเป็นของดีไปเลยเพราะว่าเอ้ยมันผ่านจุดสูงสุดของ
อืมอืม
เรื่องของเงินเฟ้อไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขก็จะกลับมาแข็งแรงขึ้นครับผม
โอกาสหลุด1,560 70ก็น้อยลงเรื่อยๆนะ
ใช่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 นะครับทีนี้เรามาดูในตัวของPrice
อืม
Predict นะครับที่เราตามอยู่ตัวของ Set Index ก่อนนะครับ Set Index ก็มีดีดนะครับกลับขึ้นมาเหนือ 1,590 นะครับซึ่งมันทำให้ตัวของ Set Index เนี่ยกลับมาเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในแนวโน้มขาขึ้น
ใช้เวอัพ
อีกครั้งหนึ่งใช่ครับแต่ว่ารอบของการฟื้นในสัปดาห์นี้นะครับขอดูแนวต้านที่ 1,635 ก่อน
อืม
นะครับว่าเส้น 200 วันที่หลุดลงมาเนี่ยจะกลับไปได้ไหมนะครับแล้วก็ในหุ้น
อืม
แบงค์นะครับอย่าง KBank SCB KBank BBL เนี่ยมันมีการซื้อกลับนะครับเหนือเส้น 200 วันหรือเปล่านะครับถ้ามีสัญญาณซื้อในกลุ่มธนาคารเนี่ยเข้ามานะครับตรงนั้นภาพก็จะดูดีขึ้นเพราะว่า Set Index ก็จะกลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมอง 1,630 1,635 นะครับน่าจะติดก่อนแล้วก็ดูว่าโฟเนี่ยเข้าต่อเนื่องไหมเพราะว่าวันนี้ก็กลับมาซื้อสุทธินะครับของต่างประเทศก็
เขาซื้อตัวไหนไอ
ทำให้
อาจารย์ลองเห็นไหม
ตัวไหนวันนี้ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าตัวเลขที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นตัวเลข
อืม ยังไม่ออกนะ
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาจนถึง
อืม
เมื่อวัน
วันศุกร์
ศุกร์
อืม
นะครับที่แล้ว
เราดูจากกราฟได้ไหมจะอาจารย์ลอง
ตัวเลขนะครับ
ว่ามีตัวไหนยืนเหนือมีแรงซื้อแท่งเขียวๆบ้าง
จาก อ๋อ แท่งเขียวๆใช่ไหมครับสำหรับวันนี้เหรอครับ
เออ เออวันเนี้ย
ในตัวของเดี๋ยวนะครับในตัว
เออลองดูแบงก์ดูหุ้นหลักๆอ่ะ
ถ้าเป็นในตัวของ Set 50 นะครับวันนี้เนี่ยที่มันมีโฟไหลเข้านะครับก็จะเป็นตัวของ
เออเออ
Advance BEM นะครับ CPF
เออ เออ
นะครับ
เออ CPF น่าจะชัดนะ
EGCO
CPF นี่ชัด
EGCO ใช่ครับ EGCO BEM BTS เนี่ยวันนี้มีโฟไหลเข้านะครับแล้วก็ตัวของ
อืมอืม
Top
อืม
ติดล้อที่มีโฟเนี่ยเข้าซื้อเยอะ
อืมอืม
นะครับ ส่วนตัวขายก็จะมี OR กับ Land and House นะครับ2ตัวนี้สำหรับในฝั่งของ Set
50 เออโอเค
50 นะครับ ที่เราไปดูเซ็ต100กันนิดนึงว่ามันมีโฟไหลเข้าตัวไหน เด่นๆบ้างนะครับก็มี EON นะครับที่มีโฟไหลเข้ามา นะครับ แล้วก็กันกุลวันนี้เนี่ยมี flow เข้านะครับ IRPC ก็จะเป็นหุ้น rebound นะครับซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับในฝั่งของตัวเซ็ตร้อยนะครับ
โอเคโอเค
ที่ในตัวของ SET Index นะครับ ตัวของ Price Predict ที่เราตามกันมาก่อนหน้านี้นะครับก็ สัปดาห์ที่แล้วดูของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเก็บไว้ใน PowerPoint นะครับในตัวของ Set Index นะครับ ก็จากประมาณ 1,622 นะครับก็ที่ว่าไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยอาจจะมีย่อก่อนที่จะฟื้นกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็เล็ง 1,670 นะครับที่เราดู
อืมเขาเล็งไกลนะ เล็งไกล
ก็เล็งได้ไกลอยู่นะครับเล็งได้ไกลอยู่ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
สัปดาห์เนี้ย
สัปดาห์นี้มันบอกเรานะครับว่า
อ๋อมันถอยมาหน่อยเว้ยมันถอยมาหน่อยหนึ่ง
การปรับตัวเพิ่มขึ้นมีนะครับแต่ว่าอาจจะเล็งแถวๆประมาณ 1,650 นะครับน่าจะพอไปได้ก็
อืม โอเค
ยังมีโอกาสขึ้นนะครับไปได้ถึงประมาณ 26 พฤษภาครับพี่ นะครับสำหรับการขึ้นนะครับใน
ก็คือสองอาทิตย์นี้แหละข้างหน้านี้แหละถูกไหมอืม
รอบนี้ ใช่ครับถึงพฤหัสหน้านะครับหรือว่าปลายสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพักแล้วก็เป็นไซด์เวย์นะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของการฟื้นในอดีตนะครับพี่เพราะว่าดีดขึ้นไป
อืมอืม
นะครับ timing เนี่ยนะครับถ้าเราดู 3 ครั้งที่ผ่านมานะครับในตัวของ Set Index หรือว่าในเรื่องของพอกระแทกแรงเนี่ย การดีดกลับนะครับมันก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับก็เป็นไปเรื่องของตัว pattern ในอดีตนะครับที่มันก็จะมีในเรื่องของการขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็พักก่อนที่จะดีดอีกระลอกหนึ่งก็จะคล้ายๆกับ ชุดนี้นะครับที่ฟื้นแล้วก็ชุดก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพของการดีดกลับเนี่ยยังได้อีกประมาณ2สัปดาห์เลยนะครับ
โอเคโอเคก็สบายใจได้หน่อยไม่น่าจะมีแรงขายหนักๆแล้ว
ก็ไม่น่ามีเพราะว่าปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ขายออกมานะครับอย่างน้อยมันก็
อืม
มีในเรื่องของการซื้อสวนแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณ reversal ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใช้ได้อยู่นะครับในตัวของ Set 50 รอบนี้ก็ยัง ดูแข็งแรงนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในตัวของ Set 50 ก็มองนะครับแถวๆประมาณ9ประมาณ9ประมาณ990นะครับ995ถึง 1,000 สัปดาห์นี้นะครับมันให้ภาพของแนวต้านที่ประมาณ990ถึง995ก็ยังลุ้นในเรื่องของการฟื้นตัวแรงได้นะครับแล้วก็มองในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยไปได้ถึงวันที่25 พฤษภาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ฟื้นตัวหรือการขึ้นในรอบนี้เนี่ยก็เล็งไป take หรือว่าเล็งไปขายแถวแถววันที่ 25 พฤษภานะครับแล้วก็รอในเรื่องของการย่อลงนะครับของตลาด เพราะนั้นก็โน้ตวันที่เอาไว้นะครับวันพฤหัสหน้านะครับวันขายครับ
อืม อ่า ก็จะขายก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ต้องรอเป๊ะๆหรอก
ได้ ก็อาจจะดูแนวต้านไปแล้วก็ดูจังหวะไปแต่ว่าเรื่องของระยะเวลาในแง่ของการฟื้นตัวเนี่ยนะครับถ้าดูจาก
เออดูหน่อย เออ
pattern
อืม
ใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มี timing ของการฟื้นเนี่ยถึงประมาณสัก 25 นะครับแล้วก็หลัง 25 เนี่ยมัน
เออเออ
confirm ว่าถอยครับผม
เออเออก็ใครก็ดูเอาแล้วกันคืออย่าไปเป๊ะๆมากเอาเป็นว่าพอใจก็ออกมาบ้างอ่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะไปรอวันที่25ขายทีเดียวมันจะไม่ได้
ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ ในตัวของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับที่เมื่อกี้คุยกับพี่ไปคร่าวๆก็คือไอ้ตัวของ bond yield เนี่ยนะครับพอมันชน
อ๋อมันเริ่มอ่อน อืมอืม
นะครับมันชนประมาณ 3.2 แล้วถอยลงมาเนี่ยนะครับเกือบเขาเรียกอะไรนะ 0.25% นะครับของการย่อเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เรียกว่ามองขึ้นต่อเนื่องขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยมัน
อาจจะไม่ใช่
มีโอกาสขึ้นน้อยกว่า
อืม
ที่คาดไว้ละ
อาจจะไม่ใช่
จากคาดการณ์ว่าเฮ้ยอาจจะขึ้น 0.75 เนี่ย
เออ
ตลาดมองว่าอาจจะขึ้น 0.5 เอง
อืมอืมก็เลยทำให้
นะครับซึ่ง ถ้า
ตัวนี้มันถอยลงมาเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มันติดแถวแถว 3% ด้วยนะครับซึ่งไอ้ 3% เนี่ยถ้ามองกลับไปเนี่ยมันก็เป็นเรียกว่าแนวต้าน ใหญ่นะครับของตัวอัตราดอกเบี้ยเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทะลุผ่านในช่วงสั้นเนี่ย ยากนะครับแถวแถวประมาณ 3.25 นะครับเพราะว่ามันเป็นเป้าของการขึ้นเลยนะครับถ้าเราดูในเรื่องของตัว pattern ของอัตราดอกเบี้ยในอดีตเนี่ยนะครับจะเห็นว่า3.25 เนี่ยเป็น high เดิมนะครับเพราะฉะนั้นพอขึ้นไปใกล้ๆตรงนี้เนี่ยตลาดมันก็มองแล้วว่าอาจจะ
ก็ไฮละ อาจจะไม่
ชะลอตัวในเรื่องของการขึ้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของการค่อยๆขึ้นมากกว่าละสำหรับอัตราดอกเบี้ยครับผม
อืมโอเค
นะครับ พอตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็กดให้ตัวของค่าเงินนะครับดอลลาร์สหรัฐมันกลับมาเรียกว่าอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับการอ่อนค่าของตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยใน แนวต้านแถวๆเนี้ย นะครับมันดีกับตลาดหุ้นไทยนะครับพี่
อืมเพราะว่า
เพราะว่า high เดิมที่มันไม่ผ่าน นะครับ high เดิมที่ไม่ผ่านตรงจุดนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวของค่าเงิน ดอลลาร์สหรัฐนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็น sideway นะครับ sideway down นะครับหรืออาจจะกระแทกลึกได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับมันมีโอกาสถอยลงไปแถวๆประมาณ
อืมอืม
100 นะครับด้านล่างหรืออาจจะลึกกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าตลาดเองมองว่าเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นอย่างที่คาดเอาไว้แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะกลับมาอ่อนค่านะครับสำหรับรอบนี้เพราะนั้นก็มีโอกาสครับที่ เงินนะครับของนักลงทุนต่างประเทศจะกลับมาซื้อสุทธิต่อเนื่องในตลาดหุ้นไทยเพราะว่า
โอเค คือมันคงเข้าทั้ง emerging market มั้งอาจารย์
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเริ่มตึงแล้ว ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับพี่ใช่
นะ เออ ก็คือถ้าเห็นไอ้ US ดอลลาร์ อ่อนค่าลง
อ่อน ใช่
จะ100ก็ได้จะ96ก็ได้ตามเนี่ย ยังไงเงิน
ครับอันเนี้ยจะดีเลย
เออเงินจะไหลเข้า emerging market เลย
ครับ แล้วก็ในตัวของค่าเงินบาทนะครับอันนี้พอดีเล็งไว้แล้วนะครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
เออเป็นไง
มันติดนะครับมันติดด่านพอดีเลยนะครับติดกรอบบนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีภาพของการแข็งค่านะครับในตัวของ
อ๋อ
ค่าเงินบาทนะครับเพราะว่ากรอบบนตรงนี้นะครับมันเริ่มตันแล้ว
โอเคโอเค อืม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 
นะครับพอชนกรอบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่ เรามองไว้นะครับก็คือเฮ้ยบาทเนี่ยอาจจะแข็งลึกได้เหมือนกันนะครับก็จาก โครงสร้างเดิมเนี่ยนะครับถ้ารอบนี้มีการถอยเนี่ยอาจจะลงไปต่ำกว่า34บาท นะครับต่อดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับอาจจะเล็งแถวแถว 33.6 33.7 นะครับ ก็จะเป็นภาพที่ดีของตลาดหุ้นเพราะว่าพอโฟมันไหลเข้านะครับค่าเงินก็จะแข็งค่าไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่ดีนะครับเพราะว่าติดกรอบบนละมันมีโอกาสที่จะแข็งนะครับลงมาแถวแถว
อืมอืม
33.6 นะครับถึง 33.7 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทซึ่งถ้าเป็นภาพนี้เนี่ย ตัว SET Index นะครับ SET Index ก็จะเรียกว่ามีการฟื้นแรงนะครับฟื้นแรงซึ่งก็ เรียกว่าถ้าเป็นภาพใหญ่นะครับเรา มองนะครับในเรื่องของการฟื้นเนี่ยนะครับเอาไว้แถวแถว 1,670 นะครับแต่เกิน 1,670 มันไม่น่าสู้ต่อเพราะว่าภาพใหญ่จริงๆก็ 1,700 เนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่ผ่านสำหรับรอบนี้เพราะว่ายังเป็นช่วงของการดีดขึ้นไปแล้วซึมลงนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
bottom เนี่ยมันจะอยู่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับคิดว่าในเรื่องของ seasonal เนี่ยมันยังไม่ผ่านในแง่ของการจะทะลุด่านสำคัญขึ้นไปครับผม
เอาตอนนี้เอาแค่เส้น200ก่อนก็ได้นะเพราะว่ามัน
ใช่ใช่สำหรับสัปดาห์นี้
ก็ยากนะนั่นน่ะ
<laughs> สำหรับสัปดาห์นี้พี่แล้วก็ไปดูสัปดาห์หน้าอีกทีนึงประมาณวันที่ 25เนี่ยเอ้ยถ้าข้ามเส้น200วันได้เนี่ย
เออ เออเออเออ แล้วค่อยว่ากัน
วันที่24 25เนี่ยเราก็ไปขายแถวแถว 1,665 1,670 ไปเท่านั้นครับผม
อืมอืม
ครับ ในฝั่งของตัวMost Active
พี่
นะครับ
อยากดูหุ้นพวกแบงค์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับเดี๋ยวแล้วแบงค์นะครับ K-Bank มันถูกขายนะครับพี่ในเรื่องของโฟนะครับตั้งแต่
เออ ดู
เดือน มิถุนายนนะครับ
คือถ้าเรามอง index bottom แล้วเนี่ยไอ้พวกแบงก์พวกพลังงานพวกสื่อสารมันก็น่าจะเริ่ม มันเริ่มกลับมานะ
เดี๋ยวดูกราฟนะ K-Bank คือ K-Bank เนี่ยเห็นไหมพี่มันลงมาเส้น 200 วัน
เข้าเส้น 200ไปดีนะเนี่ย
ใช่นะครับเพราะนั้นมันจะมีดีดสู้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของแบงค์นะครับBBL
อืม
ก็ใกล้ๆเส้น 200 นะครับเพราะนั้น
เออเออเออเข้าแนวรับหมดเลย
โซนเนี้ย มันดูสู้อยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ตัวของ Advance มันเนี่ยมันดีดก่อน
โอเคโอเคก็แปลว่าไอ้เส้น 200เนี่ยถ้าจะเล่นแบงก์ก็ได้นะ
นะครับ K-Bank
อืมอืมอืมได้
กับ BBL นะครับเพราะว่า SCB มันหลุดลงมาแต่ว่าก็มี
มันหลุดนะ
gap ของการ rebound นะครับแต่ถ้าตัวแข็งๆก็จะเป็น K-Bank กับ BBL มากกว่าครับ
โอเคโอเคก็คือถ้าจะเล่นแบงก์ก็อยู่ที่แบงก์ใหญ่ไว้เนาะ
ใช่
เออ
ในตัวของ
อ่า
NVDR นะครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภานะครับเขาขาย AOT นะครับเยอะ K-Bank GC นะครับ Advance ปูนใหญ่นะครับประมาณ5ตัวนี้เนี่ยนะครับยังเป็นเรียกว่าตัวที่ขายเยอะนะครับเพราะนั้นภาพของการดีดในชุดนี้เนี่ยอาจจะดูแบบเรียกว่าไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะนั้นก็เล่นเป็นแค่ rebound ไปนะครับสำหรับรอบนี้ส่วนหุ้นที่เป็นเรียกว่าฝั่งซื้อนะครับก็ยังเป็นสผ.นะครับ
อืม โรงพยาบาล
BDMS BH ใช่ชุดนี้นะครับยังซื้อต่อนะครับแล้วก็ลงกันนะครับ
โรงกลั่น โรงไฟฟ้า
EA Gulf ก็เดี๋ยวดูขอดู Gulf หน่อย <laughs> ดีจริง
พี่อยากให้ดูบีกิมด้วยพี่หลังๆพี่เห็นบีกิมมันสู้ตลอดเลย
ครับตัวของ Gulf ก็มีดีดเหนือเส้น 200 วันนะครับโครงสร้างก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวของ
เออเออเออ
Gulf
EA เป็นไงบ้าง
EA พอดี
โอ้
ยังกังวล
โอ้
pattern เขาอยู่เพราะว่า EA เนี่ยนะครับคือโครงสร้างใหญ่มันติดนะครับแนวต้านสำคัญเพราะฉะนั้นภาพของการขึ้นในรอบนี้เนี่ยมันไปได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
ดูเสี่ยงว่าเฮ้ยถ้าหลุดในตัวของเส้นแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะลงไปแถวๆ 70 เลยนะครับสำหรับ
อืมอืมโอเคโอเค
EA ก็เลยยังไม่ค่อยชอบสำหรับรอบนี้เล่นกราฟไป
เล่นเล่น แปลว่าไฟฟ้าเนี่ยเล่นกราฟดีกว่าเนาะ
ใช่ ครับแล้วก็ตัวของท็อปท็อปเนี่ยโครงสร้างก็ดูดีนะครับแล้วก็เรื่องของค่าการกลั่นกับเรื่องของตัวของเขาเนี่ยนะครับผมว่าโครงสร้างใช้ได้นะครับท็อป
อืม
SPRC นะครับ
โอ้นี่ตัวนี้ทำ
ESSO
new high แล้วมั้งอะ SPRC ESSO
ใช่ใช่ นะครับใช่ชุดนี้แข็งแรงนะครับสำหรับโรงกลั่นนะครับก็ดู2ตัวหลักนะครับท็อปกับ
แข็งแรงมาก
SPRC ไปครับ
เออเออคือเล่นโรงกลั่นก็ได้ถ้าแบงก์ก็เล่นแบงก์ใหญ่ไปเนาะ
ใช่ไฟฟ้าก็ไปอยู่กราฟนะครับ
ไปอยู่กราฟไปอยู่กราฟ
มันจะเป็นภาพของการ rebound นะครับ
โอเคโอเค
บีกิมเหรอครับ บีกิมน่าจะติด gap แถวๆ35นะครับคงเป็นลักษณะของการดีดแรงเป็น
โอเคโอเค
rebound มากกว่า
เออพี่เห็นมันสู้แล้วก็เข้า W shape มา เลย
ได้ได้ได้ครับ ผม
W shape
แล้วก็ BH กับ BDMS เดี๋ยวขอดูหน่อย
ไอ้นี่ก็มีโอกาสทำ new high เหมือนกันนั่นน่ะ
เล็งตัวนี้เลยครับพี่
เออ
BH ครับเพราะว่ามันเบรกแนวโน้มขาลงครับ
เออ
วันนี้ทะลุด่านสำคัญได้ละสำหรับ BH นะครับตัวนี้เล็ง
ถ้าโรงพยาบาลอาจารย์รองก็
ได้ละ BH เลยครับ
แนะ BH นะ
บำรุงราษฎร์ไปเลยครับ
บำรุงราษฎร์ไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ด่านแรกนะครับสำหรับ การขึ้นนะครับอาจจะไม่ไกลมากแต่ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นผ่าน172ได้ละสำหรับรอบนี้เพราะนั้นตัวของ BH เนี่ยก็เล็งไปขายที่182ครับสำหรับรอบนี้ นะครับเพราะเป็นการผ่านที่ใหญ่นะครับของโครงสร้างนี้ด้วยนะครับของ BH
โอเคโอเค
BDMS BDMS ก็เป็น ขาขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืมอืมอืมยังเบรก
ตอนนี้
ยังติดยังเบรกไม่ได้
เบรก ยังเบรกสู้ตัว BH ไม่ได้ครับนั้นไปอยู่ BH ครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับผม
อืมยังเบรกไม่ได้ อืม
แล้วก็ในตัวของ RRG นะครับ RRG เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับ พอดี ตัวของทำตัวของ RRG เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัวที่แข็งแรงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีตัวของ HANA นะครับ KTC ที่วิ่งจาก Improve นะครับมาเป็น Leading นะครับแล้วก็ HANA
พวกนี้อยู่ข้างล่างทั้งนั้นเลยอาจารย์เทพ
ใช่ครับใช่แล้ว
อืมอยู่ข้างล่างทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่เนี่ย SCC เนี่ย
KTC เนี่ย KTC เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน short ลงมานะครับ KTC กับ Delta เนี่ยเพราะนั้นมันจะเป็นตัวที่เรียกว่ามีการซื้อคืนเพราะนั้น KTC เนี่ยผมว่าน่าจะผ่าน bottom out นะครับในรอบนี้ไปละ
เนี่ย TU ด้วยเนี่ยคือสัปดาห์นี้ถ้าจะเล่นเล่นข้างล่างถ้าชอบหุ้นข้างล่างนะ
ใช่
ก็เนี่ย
ชุดพวกนี้ครับ
TU InTouch HANA KTC เนี่ยเท่าที่เห็นนะ ปูนใหญ่เนี่ย
ใช่ ครับผม
OR ด้วยป่ะเนี่ย OR ทางขวา
แล้วก็ OR ก็ได้วันนี้ย่อแรงนะครับเพราะนั้น OR
เออ ได้
ก็ถอยลึกหน่อยก็เก็บได้
โอเคโอเค
CPF วิ่งเข้ามานะครับ
มาละมาละมาแล้ว
RCL เรือสัปดาห์ที่แล้วที่มี TTA กับ RCL ก็ยังไปต่อนะครับสำหรับชุด
เออเออ กลุ่ม เนี้ยน่าสนใจทุกตัวเลยเนี่ยที่อยู่ในเนี้ย
ใช่ นะครับก็มองในตัวของ leading เนี่ยนะครับได้เกือบหมดเลยนะครับแล้วก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะพี่ดูปูนใหญ่ไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าแข็งแรงมาสัก
เออเออ
2-3 สัปดาห์ละนะครับก็ปูนใหญ่คิดว่า bottom เนี่ยอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับพร้อมที่จะขึ้นได้เหมือนกันครับผม
อืมอืมอืม
ครับก็มีหลายตัวนะครับที่ลุ้น
โอเคโอเคก็ดูแล้วตลาดแข็งแรงแล้วเนี่ยตัวข้างล่างก็จะมาตัวข้างบนก็ย่อก็ซื้อได้ด้วย
ในเรื่องของการดี ก็
บางตัว
ใช่ถูกต้องพี่
ตัวใหญ่ลงมาที่เส้น200ก็พร้อมเด้งเหมือนกัน
ใช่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 เหมือนจะดูน่ากลัวนะก่อนหน้านี้แต่พอเฮ้ยไล่ไล่
<laughs> แต่ตอนนี้ดูแล้วเออสบายใจขึ้นเยอะไม่น่ากลัว
ไล่ไล่แกะไปไล่ไล่แกะไปอ่ะมันจะมีแบบอย่างน้อยเราหาตัวได้อ่ะที่มันเอ้ยดูแข็งแรงแล้วก็ pattern เนี่ยมันพร้อมที่จะ
อืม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 
เข้าสู้นะครับก็จะได้สบายใจหน่อยสำหรับสัปดาห์นี้ ครับ
โอเค
โอเคครับของผมหมดแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
อาจารย์เทพดูดวงให้นิดนึงเป็นไงบ้างช่วงนี้
ดวงตลาดแหละครับโอเค
เออดวงตลาดเราเนี่ย
ครับ
มีอะไรน่ากลัวไหมน่ากังวลไหม
ได้ครับ
ไหนไหนนี่คืออะไรนะ วิชาสุดยอด
สุดยอด ได้ได้ได้
ไม่มี ใครวิเคราะห์ตลาดด้วยดวงดาวหรอก ดูไว้ ก็เออนี่ก็เป็น อาจารย์เทพคำนวณเนี่ยศึกษา ผมรู้จักแกมาประมาณสัก20 ปีแล้ว แกก็เริ่มศึกษามาเกือบ20 ปีแล้วนะวิชานี้เนาะ
ก็10กว่าปีได้ครับ
10 กว่าปีได้แล้วเออก็มีความเชี่ยวชาญแหละ
ครับ 15ปี คือตำรานี่เท่าไหร่อ่ะปีที่6พี่เขียนตำราขาย 6ปี
เฮ้ยแล้วอาจารย์ ที่สอนเราชื่ออะไรนะอาจารย์นั่นนะ
อะไรนะธัญเทพ
เออยังอยู่ไหม
รู้ หลังๆเคยเห็นแกไปอะไรไปลุยพวก Forex อ่ะแล้วก็น่าจะดับศูนย์ไปพี่นะครับหลังๆก็เคยตามอยู่ใน
<laughs> เหรออาจารย์
YouTube ก็ดูหลุดไป
เออเออ มันออกไปนอกกรอบอะนะมันก็เลยจะเหนื่อยหน่อย
ออกไปนอกกรอบไปหน่อยใช่
ออกนอกจากอาวานไปหน่อย
จากเขาผ่านไปหน่อยนะครับก็เลยแบบหลุดนะครับหลุดไป
อืมสมัยก่อนตอนสัก10 กว่าปี20 ปีพี่ก็หาคนมาอธิบายให้เราฟังในศาสตร์แปลกๆอะนะก็จำได้ว่าธัญเทพนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ธัญเทพธัญเทพ
อืมธัญเทพ
เราก็ไปศึกษาต่อนะครับเพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็น guideline ที่ดี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
หัวใจคือเราหาแนวทางปั๊บเราก็ศึกษาเพื่อหาเพิ่มรู้เพิ่มเติมเอาอ่ะเป็นไงบ้างอาจารย์เทพคำนวณ
ในตัว ในตัวของตำแหน่งนะครับของตัวดาวอาทิตย์จรนะครับมันอยู่ในเรือนที่1เรือนที่1เนี่ยมันหมายถึงความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับก็ตอนนี้เนี่ยในตัวของ SET Index นะครับ เป็น sideway นะครับมากกว่าที่จะลงเพราะนั้นก็ยัง
อืม
sideway นะครับไปถึงวันที่นะครับวันที่เดี๋ยวนะ นะครับ sideway นะครับไปจนถึงวันที่30
พฤษภา
พฤษภานะครับ 30พฤษภาแล้วก็หลังจากนั้นจะซึมลงนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เราหวังในเรื่องของการ
อืม อืมอืม
rebound ซึ่งมองไปแถวแถววันที่24 25พฤษภาแล้วก็ช่วงปลายเดือนถ้ามันถอยลงมาเนี่ยแสดงว่า ต้นเดือนหน้าจะซึมลงนะครับต้นเดือนหน้าเนี่ยจะซึมลงเพราะว่าเรือนที่2เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันคล้ายๆกับคลื่น2นะครับพี่
อืมอืม อืม อืมอืม
จะเป็นช่วงของการปรับฐานเพื่อรอขึ้นนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับไปรอขึ้น 3
ในแง่ของการดูดวงก็แข็งแรง เต็มที่ก็ sideway
แข็งแรงครับแข็งแรงใช่ครับไม่
ถูกไหมอืม
ได้มองลงแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวดาวพฤหัส
อืม
ยังอยู่ในเรือนที่11นะครับซึ่งไอเรือนที่11เนี่ยมันหมายถึงเรือนที่ มีโชคแล้วก็ยังดีต่อเนื่องนะครับซึ่ง
อืมอืมอืม
ตำแหน่งของตัวดาวพฤหัสเนี่ยนะครับรอบนี้อิทธิพลของมันนะครับจะ เรียกว่าเดินหน้านะครับต่อเนื่องไปจนถึงวันที่นะครับวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ 29 กรกฎาคมแล้วก็จะเริ่มเรียกว่ามีปัจจัยข้างนอกหรือว่าต้องรอปัจจัยใหม่ๆละในต่างประเทศว่าเฮ้ย
โอเคโอเค อืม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 
ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องสนใจหรือเปล่าเพราะว่า ตำแหน่งของตัวดาวพฤหัสเนี่ยมันจะกลับมาเดินถอยหลัง
อืมอืม
ซึ่งการเดินถอยหลังเนี่ยมันจะทำให้ หุ้นที่เคยขึ้นนะครับมันย่อแล้วก็มันอาจจะลงแรงได้เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าสมมติว่าเดือนกรกฎามันมาจริงนะครับแล้วมาแรงเนี่ยเดือนสิงหาอาจจะถอยลึกนะครับเพราะว่าตำแหน่งของตัวดาวพฤหัสมันจะเป็นลักษณะของการเดินถอยหลังนะครับแล้วก็จะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง
โอเค โอเค
ปลายปีเนี่ยปลายปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นที่ขึ้นแรงแล้วก็ไซด์เวย์
โอเค ก็จริงๆ จริงจริงๆถ้าเป็นทรงเนี้ย ทรงเนี้ยก็คือพี่สรุปอีกทีนะมันจะไปถึงกรกฎา
ครับ
ถูกไหมสิงหาจะอาจจะมีกระแทกแรง
ใช่ ปะ ถึงสิงหาแล้วย่อใช่ครับ
แล้วก็ ปลายปีขยับขึ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะนั้นถ้ามองในเรื่องของตัวนี้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเดือนกรกฎาเนี่ยก็น่าจะขึ้นแรงนะครับคล้ายๆรอบนี้เลยพี่
อืมอืม อืมอืม
นะครับแล้วก็ไปโดนสิงหาแล้วก็ sideway นะครับ
โอเค
sideway ไปนะครับเพราะนั้นเรื่องของตัว เขาเรียกอะไรนะ seasonal นะครับในฝั่งของ Set Index เนี่ยนะครับก็ถือว่ามันมีเรื่องของ อะไรนะดวงดาวประกอบ <laughs> หรือว่าอาจจะดวงดาวหรือว่า
อ่า
seasonal เนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับแล้วเพราะนั้นเราก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับนำทางได้ละสำหรับรอบนี้ครับผม
เออ เออ จะได้วางแผนพอร์ตได้นะ
ใช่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 
โอเค ครบถ้วนครบถ้วนอาจารย์วันนี้ครบถ้วนครบเวลาแล้ว
ครับผมได้ครับก็เจอกันอีกที
เจอกันเราเจอกันทุกวันอังคารถ้าไม่ติดอะไรนะจะชวน
24 ใช่ครับ
พี่เทพคำนวณมาคุยให้ฟังนะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเตือนวันขายอีกทีหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
25นะครับ25 พฤษภาครับผม
โอเคโอเค ได้โอเคขอบคุณมากครับเทพคำนวณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะตกลงพี่ชอบตัวไหนบ้างเนี่ย <laughs> ไม่มีเยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เฮ้ยมันเยอะ เดี๋ยวให้เขาให้เขาครอปหน้าจอเอา
เยอะนะเยอะ ได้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 โอเคโอเคโอเคครับพี่
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดี